สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องละออชีวิตบ้านๆจ้ะ คือเก่าคือเดิมนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าเมื่อนี้สิพามา เอ็ดขนม เอ็ดข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ต้มเนาะ ก่อนเราสิเอามาซาวเราก็ ลวกซะก่อนเนาะพี่น้องต้มน้ำลวกน้ำหอนเนาะเนี่ย เอ็ดเพื่อว่ามีให้ ขนมจีนเรามันติดกันเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นเส้นติดกัน แล้วก็ไปซาวน้ำร้อนก่อน ทำกินง่ายๆ บ่มีเครื่องปรุงก็บ่มีอย่างหลายหรอกพี่น้อง ธรรมดาสิเสิร์ฟหมูยอเนาะ ใส่หมูยอ ใส่ไอ้ปลาทูเนาะ เนื้อปลาทูอันนี้ อันนี้เราสิหั่นแต่ผักนะพี่น้อง ผักหอมเปรย์ เสิร์ฟผักเถิมนี่พี่น้อง ผักเถิมนี่คือผักสะระแหน่เนาะ ผู้ไทยเอิ้นผักเถิมเนาะพี่น้อง ผักเถิม ผู้ไทยบ้าน บ้านยายละอ่อนเอิ้นผักเถิม เราก็หั่นเสือแล้วค่ะ ก็มีตะไคร้เนาะพี่น้อง เสือให้หอมเนาะ เนี่ยตะไคร้ ใส่ให้หอมหอม อันนี้ก็ หั่นผักเสร็จแล้วเราก็สิมาคนให้มันเข้ากันเนาะพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆเนาะ มันมีรู้สึกอยากกินข้าวนะพี่น้อง มันคิดยาก กินแบบ แต่ว่าเสิร์ฟเผ็ดมีได้ กินเผ็ดมีได้ เจ็บท้อง ท้องมีค่อยดี เอาไว้ที่เสิร์ฟพริกป่น เอาไว้ที่เสิร์ฟน้อยๆเนาะ ธรรมดานี่มักขนาดของเผ็ดๆนี่ ยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บ บัดนี้มัน เจ็บท้องไปหาหมอแล้วหมอ ไม่ให้กินเผ็ด รสจัด กินมันก็มีแซ่บคือเก่าแล้วเนาะ มันมีได้ มันบ่มีความเผ็ดเนาะ มันต้องเอาเผ็ดๆแบบ สูตรฉีดเนี่ย น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่ง มีต้องเยอะเนาะพี่น้อง เราต้องเสิร์ฟเบิ่งซะก่อนว่าเรา เราปรุงแล้วเราก็ต้องมาซิมเบิ่งเนาะ ว่ามันสิออกเค็มหรือสิออกจืดเนี่ย เราก็ค่อยมาเติมได้น้ำปลา เติมทีหลังก็ได้ เฮ็ดกับข้าวเนี่ยเราต้องเอ็ด เอ็ดจางไว้ก่อนพี่น้อง เอ็ดจางไว้ก่อน อันนี้ก็คือถั่ว ถั่วก็ล่อริมรั้วนี่แหละพี่น้อง ถั่วปี ของกินที่ ปลอดสาร เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้าน้ำปลาผงนัวนี่แหละพี่น้องผงนัวก็เสิร์ฟน้อยนึง ไม่ต้องใส่เยอะ การ เฮ็ดอาหารเนาะก็เฮ็ดสูตร สูตรของใครก็ของใครเนาะพี่น้อง ทำไม่เหมือนกันสูตรของใครก็ของใคร แต่มันก็อร่อยคือกันนั่นแหละพี่น้อง อร่อย คือกันคือเก่า คนเข้าไปก็เสร็จแล้วนี่พี่น้อง ง่ายๆเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเนี่ยเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟมามามากินน้ำกันได้พี่น้องคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ